สวัสดีครับ koytalk Breaking News ครับ อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เราใช้ว่าเกาะกระแสครับพอดีมันมีกระแสนี่ผมขึ้นเลยปึ้งเขาเขียนนี่ผมจะอ่านให้ดูทำไม ห้าร้อย เอ็กซ์ ถึงเป็นพ่อทุกสถาบันไม่ว่าจะเทียบรุ่นไหนในคลาส ห้าร้อย เอ็กซ์ ต้องชนะเลิศ อันนี้ผมแค่จับประเด็นแต่ผมจะไม่ขึ้นในส่วนของใครเป็นผู้โพสต์นะ แต่ว่าพอดีเห็นอยู่ในในส่วนของโซเชียลในส่วนของ Facebook ของในกลุ่มต่างๆก็แล้วก็มีคอมเมนต์ซึ่ง ไม่ไม่กล้าอ่านเลยเพราะว่าเพราะว่าอาจจะเข้าใจว่าเออบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยบางคนว่าเอ๊ะทำไมใช้คำพูดแบบนี้ แต่ผมจะไปถามสื่อมวลชนครับ สองท่านเอาเวลาแค่สองท่านว่าคิดเห็นยังไงกับกับกับการโพสต์แบบนี้ koytalk จะพาไปครับคนแรกคือพี่เบิร์ดครับนิตยสาร Fast Bike Magazine ครับเดี๋ยวเราโทรหาเขาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสสวัสดีครับ <laughs> ว่าไงเสี่ยหนุ่มอ้าวสัญญาณหาย
สัญญาณหายแป๊บหนึ่งสองสวัสดีครับ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
สวัสดีครับ
Fast Bike ครับขออนุญาตครับจากเรื่องราวเขาว่าก็เรื่องเขาเป็นกระแสนะเราก็ติดตามกระแสเราเป็นสื่อมวลชนกับอะไรที่ที่มันมีกระแสในโลกโซเชียลพวกนี้ช่วงโควิดขี่รถไม่ได้เราก็มีหน้าที่ทำข่าวส่วนหนุ่มก็คือ koytalk พอดีไปเห็นตัวหนุ่มเองไปเห็นการโพสต์ของโลกโซเชียลเรื่องเกี่ยวกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นแคปหน้าจอตึ้งให้ว่าอ๋อเขาบอกว่าอะไรทำไมต้องอะไรนะ
ครับ
ห้าร้อย เอ็กซ์ ต้องพ่อทุกสถาบันทำไม ห้าร้อย เอ็กซ์ ถึงเป็นพ่อทุกสถาบันไม่ว่าจะเทียบรุ่นไหนในคลาส ห้าร้อย เอ็กซ์ ต้องชนะเลิศนี่คือคำถามของเขานะเป็นคำถามเพราะว่าผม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 ไม่ได้เข้าไปดูคอมเมนต์หรือผมไม่ได้ดูโปรไฟล์เขาหรอกเพราะว่าเราไม่รู้เขาเป็นเจ้าของรถหรือเปล่าแต่ครั้นี้ยเราก็
ครับ ครับ
ก็ขำๆพี่ก็เลยแบบในฐานะพวกเราสื่อมวลชนเนี่ย คิดเห็นยังไงครับกับโพสต์อันนี้สั้นๆครับหนึ่งนาที
ครับ ก็เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกอย่างที่หนุ่มพูดแล้วเราก็รู้สึกขำๆแต่ประเด็นก็คือว่าอาจจะใช้คำพูดอ่าอ่าตรงหรือแรงไปนิดนึงในโลกโซเชียลมันก็
เขาเรียกดึง ดึงทัวร์ลงดึงทัวร์ลง
มุมมองของตัวเองเนี่ยพูดกันแบบแฟร์ๆเลยรถทุกยี่ห้อเนี่ยเขาก็มีจุดเด่น
ครับ
จุดดีแตกต่างกัน
ครับ
ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่เรามองแบบเนี้ยถ้าเราตีความไปเป็นแบบนี้ก็แสดงก็แสดงว่าเออเราอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมีความสนใจว่าทำไม ห้าร้อย เอ็กซ์ ถึงได้รับความนิยม
อืม
มากกว่ายี่ห้ออื่นหรืออะไรแบบนี้แต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งถ้าเราจะ
ครับ ครับ
พูดแบบนั้นนั่นหมายความว่าเรากำลังสงสัยว่าทำไมเอ๊ะทำไมถึงได้รับความนิยมอะไรเงี้ยถ้าเราแฟร์ๆกันจริงๆเราก็จะต้องเข้าไปดูซิว่าเอ๊ะที่มันเป็นแบบนี้มันจริงหรือเปล่าเขามีจุดเด่นอะไรเขามี
อ่า
อะไรต่างๆสมรรถนะเขาดีเลิศเหรอทำไมผู้คนถึงได้ให้การยอมรับเขาแบบนั้นในขณะที่มันก็อาจจะมีการเกิดการเปรียบเทียบกันระหว่างระหว่าง
ของแต่ละรุ่น
ยี่ห้อหนึ่งกับยี่ห้อหนึ่งอะไร
อ่าแต่ละอ่ายี่ห้อหนึ่งเรื่องปกติเรื่องปกติแล้วแล้วแล้วแต่ว่าคุณคุณดูแล้วคุณดูสเปคแล้วคุณดูอะไรทุกอย่างแล้วเรามาเปรียบเทียบกันแล้วว่าอะไรที่พี่เบิร์ดชอบพูดเสมอเลยว่าแล้วแต่ความพึงพอใจ
ต่าง ใช่ครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อที่ทำออกมาให้เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นของเขาไปในหลายๆรูปแบบซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ย ไม่มีใครด้อยกว่าใครหรอกครับ
ครับไม่ว่าอย่าเพิ่งไปมีอารมณ์ในส่วนของเรื่องโพสต์อะไรลอยๆแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันที่เราใช้สติใช่ไหมพี่นะแล้วเข้าไปดูว่าเออมันจริงหรือเปล่าว่าที่สิ่งที่เขาโพสต์ขึ้นมาแล้วไปศึกษาเอาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่ในขณะเดียวกันเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะซื้อรถทีเดียวได้หลายยี่ห้อหรือได้หลายคัน
ครับ
แต่เราอาจจะเฮ้ยพอเราไปเห็นเออมันเป็นจริงอย่างนี้หว่าเอ้แต่รถที่เราขี่อยู่ไอ้ตรงนี้มันมันขาดหายไปโอเคเราดึงตรงนั้นมาเป็นจุดเด่นซึ่งเรามาเติมเต็มในรถที่เรากำลังขี่อยู่ได้มันก็ทำให้เราเข้าใกล้ชิดกับรถและมีความรู้ในการใช้งานมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดก็คือเงินที่เราเสียไปแล้วเราใช้ประโยชน์จากเขาได้มากที่สุดไม่ว่ายี่ห้อใดก็ตามครับ
ครับ ครับ หล่อเลยหล่อเลยจบจบแบบหล่อเลยครับขอบคุณครับพี่เบิร์ดฟาสไบค์มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมให้ติดตามฟาสไบค์ยังไงอะไร
ก็นะครับเราก็เป็นสื่อกลางที่เชื่อมต่อระหว่างผู้ผลิตกับผู้ใช้โดยตรง
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ผู้ใช้เดี๋ยวนี้ผมพี่เบิร์ดก็ยังคงยืนยันว่าเดี๋ยวนี้ผู้ใช้เนี่ยขี่รถได้ดีและได้ดีเกินความคาดหมาย
ดีดี
บางทีมากกว่าพวก
ดีดีดีกว่าเราดีกว่าเรา
ขี่ได้ดีกว่าเราด้วยหลายๆคนและในขณะเดียวกันเนี่ย ในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีความรู้ต่างๆมากมายผู้คนเหล่านั้นเขาก็เข้าไปศึกษาเข้าไปค้นหาข้อมูล
ครับ
เข้าไปค้นหารายละเอียดบางครั้งได้ได้ได้ในจุดที่บางทีเข้าไปได้ลึกกว่าเราอีกด้วยซ้ำยิ่งต้องนำเสนอสิ่งเหล่านั้นให้ตรงตามความพึงพอใจของพวกเขามากที่สุดหรือลึกมากกว่านั้นเพื่อเป็นการแชร์ความรู้รายละเอียดซึ่งกันและกันเป็นการให้เกียรติเป็นการหยิบยื่นความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันสังคมเราก็จะเติบโตไปได้อย่างก้าวหน้าเพราะทุกคนมีความรู้และมีการศึกษาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขาจะเสียเงินไปอย่างคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่เบิร์ต
ขอบคุณมากครับ
ผู้ใหญ่ที่รักและเคารพของหนุ่มอย่าลืมเอาตังค์คืนหนุ่มด้วยหนุ่มยืมไปสองพันหวัดดีครับบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีบ๊ายบาย
นะครับกับอีกหนึ่งสื่อครับก็คือพี่เบิร์ดครับนิตยสารฟาสไบครับซึ่งมีประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีเดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกท่านหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าเพิ่งได้โลกแสน subscribe ของสื่อมวลชนนะครับของในเรื่องของ YouTube อ่ามาหมัดๆเลยกับ Stop by Stop by หลั่นลามั้งเดี๋ยวเราวิดีโอคอลถามเขาว่าเขาคิดเห็นกับเรื่องแบบนี้ยังไงครับสักครู่ เฮ้ยไม่รับด้วย คือแบบดังและเล่นตัว เนี่ยได้แสน subscribe ใน YouTube แอคเลยไม่รับโทรศัพท์ด้วยไลน์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป้าครับแนะนำเลยครับ
สวัสดีครับ ผม พลสิทธิ์นาคใจเสือครับ ก็ตอนนี้ทำสต็อปไบค์ครับ
อ๋อซับไบ
โอ้ ครับ
เพิ่งได้เพิ่งได้แสน subscribe มาหมัดหมาดโล่ YouTube เออ
ทำสต็อปไบค์อยู่ โอ้
มึงตื่นนอนยังเนี่ยกูบอกเลย
อะ
ตื่นนอนยัง
ตื่นแล้วก็นอนดูทีวีไปเรื่อยเปื่อยครับ
อ๋ออ่ะมันมีตรงนี้ครับ อ่ากระแส ผมแคปมาเพราะผมผมผมไม่ไม่ไม่เอาของตัวบุคคลก็คือมันมีการเขียนว่าในโลกออนไลน์ทำไม
ครับ ครับ
ห้าร้อย เอ็กซ์ ถึงเป็นพ่อทุกสถาบันไม่ว่าจะเทียบรุ่นไหน อ่าไม่ว่าจะเทียบรุ่นไหนในคลาส ห้าร้อย เอ็กซ์ ต้องชนะเลิศอ่า
เออ
คราวนี้ในส่วนเราสื่อมวลชนอย่างพี่เป้าก็มีประสบการณ์การทำงานในสื่อมวลชนเนี่ยมาก็น่าจะยี่สิบปีนะพี่นะ
ครับ ครับ
เออมันแรงไปไหมหรือมันยังไงหรือตัวห้าร้อยมันมีตัวแบ่งแยกอะไรขนาดไหนครับหนึ่งนาที
อืม อืม
เริ่ม
ผมว่าตัวเขาเองอ่ะ น่าจะเป็นลักษณะคนกวนๆมากกว่า
อือฮึ
พอมีความกวนปุ๊บเขาก็อยากจะนำเสนอในในมุมที่เขา เขารู้สึกว่า เออ มันมันกวนนิดนึง อารมณ์แบบ ชิวๆขิงๆอะไรนิดนึงประมาณนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่พอดีคนถ้าคนอ่านปุ๊บ ถ้าไม่รู้จักตัวตนของเขาเองเนี่ย ตัวตนของคนโพสต์เนี่ย ก็อาจจะมองว่า เฮ้ย คุณแม่งคิดว่ารถตัวเองแม่งเหนือขนาดไหนวะ เจ๋งขนาดไหนอะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมรู้ดีว่า ผมเข้าใจว่าทุกคนอะรู้ดีอยู่แล้วว่ารถแต่ละรุ่นน่ะทุกรุ่นน่ะ
อืม
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ครับ
นะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่แล้วแหละ ซึ่งก็คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะชื่นชอบ รถรุ่นไหนแค่นั้นเอง แต่ทีเนี้ย ตัวผู้ใช้หรือผู้ขับขี่เองเขาก็อยากจะ เฮ้ย รถรถกูเจ๋งอ่ะ
อ่าอ่า
เออเหมือนถ้าเป็นลักษณะเหมือนเพื่อนคุยกัน
ซึ่งจริงจริงๆผมผมไม่รู้ไง เออว่าคลาสห้าร้อยเนี่ยในในบ้านเรามันมีกี่รุ่นหรือมันมีกี่แบรนด์แล้วจริงๆอ่ะจะดีหรือไม่ดีอ่ะไอตัวตัวผมนะคิดว่าหนึ่งมันก็อยู่ที่เรื่องราคาเรื่องการผ่อนเรื่องของ
ครับ อ่า
option เรื่องขายของแถมอะไรก็แล้วแต่
อืมอ่า
everything หรือกระทั่งเรื่องใหญ่ๆเลยคือ เหมาะกับเราที่สุดไหมทั้งเรื่องราคากับเรื่อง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 ไลฟ์สไตล์นะแต่คราวนี้มันแรงไปไหมหรือพี่บอกว่าเฮ้ยก็เฉยๆนะ
อ่า ครับ ถามว่าผมแรงไปนะผมว่า ถ้าผมเป็นผมในมุมผมก็คือมองมอง เออ มันก็คงอยากอยากเขาก็อยากจะกวนๆอารมณ์ของเขาประมาณนั้นมากกว่า
อืมอ่าอ่าอ่าในในโพสต์ในเฟซอะนะ
เออแต่ผมว่า เออ
อ่า
แต่ผมว่าตัวเขาเองก็คงคงไม่ได้แบบต้องไปแบบ เอ้ย รถกูแม่งสุดยอดเลยอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่าเขาก็รู้ดีอืม
อ่า เออ เพราะเราเอาไปผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเป็นเจ้าของรถห้าร้อยหรือเปล่าเขาเหมือนยกประเด็นมาถามเฉยๆว่าทำไม
เออ
คืออ่านคอมเมนต์ได้ไม่หมดเพราะมันเยอะเราก็เลยเออขี้เกียจอ่านแล้วก็เลยมานั่งถามสื่อมวลชนดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันเพราะว่าสื่อมวลชนน่ะมันจะเป็นเรื่องของความเป็นกลางอ่ะ
เออ อืม
เดี๋ยวผมเอาไป on air
ครับผม
ขอบคุณพี่เป้ามากครับแล้วก็เพื่อนๆครับติดตาม Stop Bike หลาล้าใช่ไหม Stop Bike ใช่ไหม
ใช่ครับ Stop by Channel
Stop Bike Channel ก็ติดตามกันไปขอบคุณมากครับพี่เป้า
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับนี่ก็อีกหนึ่งหนึ่งความคิดเห็นของสื่อมวลชนครับก็ก็ถือว่าเป็นนานาจิตตังเราก็แค่เอามาเอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนความเห็นในเมื่อเขาสามารถโพสต์ในส่วนที่เขาโพสต์ได้เขามีคำถามเราก็ในส่วนที่เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอยากจะเป็นสื่อกลางของวงการมอเตอร์ไซค์ก็จะนำเรื่องราวไอเดียหรือความคิดเห็นของพี่ๆสื่อมวลชนว่ามันดีไหมหรือมันเป็นยังไงหรือมันจริงกับสิ่งที่เขาถามมาหรือเปล่าไงวันนี้ Toy Talk Breaking News ขอตัวลาไปก่อนครับจับกระแสงวดหน้าจะเป็นกระแสอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามขอบคุณมากครับหนุ่ม numtwowheels ขอลาไปก่อนขอบคุณสปอนเซอร์ เพียบเลย สวัสดีครับ